บายดีไอ้ขายบ่ไอ้ป่า
ไป
เบิ่งดูเบิ่งดู
ลองเบิ่งไง
ปลานิ่นบ่โอ้ใหญ่
หัว
ตัวนี้ปะ
อะไร
ขายบ่ขายเนาะ
ปลานินตัวไหนปลานิน
ว่าย่างมันเอาไปกินก็แล้ว
ฮะ
เพื่อนปลาหยังนี่
ว่าอีหยังเพราะว่าปลานิ่น
ปลานินดิ
ปลา ปลานิ่น
อันนี้ปลาแท้อันนี้นะ ธรรมชาติบ่
อันไหนดีปลาปากบ่ปลายังตัวใหญ่ตัวนึง
ลองดูได้ ขันค้านี่ อู้หนักเลยเหรอ
อย่าว่าไปกินแล้วอย่าว่า
<laughs> เมียว่าไปกิน
เนี่ยเอาปลาไปกินบ่ขายซะ
โอ้กินบ่หมดดอกข่อยสิซื้อตัวเดียวนึง
ปันเห็นไหมเป็นยังตัวนี้นะ
ทำโลซิดได้เอาไป
อยากเลาะ
ฮะ
โลไหน
โลซิดเนี่ยเอาไป
โล40
โล40
เอา
เอา
ตัวนี้
ตัวนี้ได้บ่นี่ก็จะลองปลานิ่นใหญ่
มัน
ฮะ
เอาปลานินนี่
เอาปลานิ่นเนาะ
มันได้เป็นว่า
เงินเจ้าใส่เงินเจ้า
แม่น ให้เจ้าเอากินตัวนึงเอาไปกินอีกตัวนึง
ติดโลบ่
ไปสั่งไป
ไปสั่งโลนึงอยู่ไสติดโลนำอยู่เฮือนแล้ว
ติดโลบ่ ย่างไปก็แล้วไป
ใช่เด้อเพื่อน
เพื่อนเจ้าไกลบ่ เพื่อนเจ้าอยู่ไกลบ่
เงินอยู่ใส่ ขอของน้ำเลยไป
พุ่นนะใจมัน ไปหยับไปก่อนเราไปสั่งกิโลพุ่น
โอเคไป
เออไป
สั่งกิโลอยู่พุ่นเด้อ
ไปสั่งกิโลอยู่เฮือนแล้ว
ปลานิ่นใหญ่
ไม่ได้ธรรมชาติ
โอ้ถานใหญ่บ่เคยเห็นปลานิ่นใหญ่ปลา
เออ
นิ่นใหญ่ยังบ่ใหญ่ซ้ำหั่นเนาะ
ไปเฮ้ยเจ็บขี้เฮ้ย
ไป เทปขี่ท่านน่ะตีต้น
กูเจ็บขี่ก็เจ็บขี่นะ
โอ้ไหวแล้ววันนี้มันอยู่ของตู้หลังนักละ
ปลาปลานิ่น เอ้าคิดว่าปลานิ่นที่มีแต่ปลาเดี่ย
พอดีสิถ่ายลงเพจยาวๆ
ปลาธรรมชาติมีเสยเนาะ
ตอนซื้อแล้วก็ตอนปีโอ้
ไปซื้ออยู่เฮือนต่อ
ขึ้นฟีดเฮ็ดดิ
ตอนนี้นี่แมนยูเข้าประตูหลังละ
<laughs>
จะเอาคนกันนะ
นี่พี่น้องเล่าสูงเนาะบ้านเขาเฮือนเขาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง น้ำพุน้ำผาหรือว่าเฮ็ดบ้านแบบต่ำๆพี่น้องนะติดดิน ต่ำๆขุดบ้านขุดอิหยังเป็นหล่อง
เจอบันนี้เนาะเย่
เกิดมาบ่เคยเห็นปลานิ่นใหญ่ปลานี่จักเทื่อ โตใหญ่ดีเนาะ
ปลานี่อย่างน้อยเขาเลี้ยงได้
น้อยวะนี่นะ
เออน้อย
โอ้โห แต่ว่ามันยังหน่อยแสง
เดี๋ยวปนี้เราเดี๋ยวปอนกันห่างกันยังนะ
นี่ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้มัน5 โลไปพุ่นน่ะ
ปลา
ตัวนี้อย่างน้อยนี่
5 โลป้าย
อีโลลิจ้าเราจะปนี้เนี่ยปะนะ
อ๋อ
เวลาแล้วว่ามัน
อีลูกกระจก
เดี๋ยวปจับ
มีใหญ่กว่านี้อีก 5
ตัวมาจะ
อ๋อสิบ่
กิโล
อีโลตา
ซ้ำ
ตัวน่ะเออเคยแล้ว
ตัวน้อยพุ่น
นี่ยังหน่อยแล้ว
อีโลตา
5 โล
อะ
ก็ที่จะพา
เดี๋ยว
ไป
เรายังไปเอาตา
เอาไปเฮ็ดปลาหนึ่งหมักหน้าวะ
เราจะปนี้เหรอ
คักแน่เนอน
ไปยกตัวนี้เนาะ
เฮ็ดยำบ่
เออป้า
ปนี้เดี๋ยวปอเด้อเด็กก็เจ๊เดี๋ยวปอ
ป้าน่ะจะ
ตื่นเต้นเด้อ
เนี่ย
อันนี้ปลายังสนิท
ป้าอีโล ไปจะพา
อันนั้นป้า
ไปจดชี้
เดี๋ยวจับบ่ไอ้แสง
เคียง
เดี๋ยวเราไปจะ
โอ้ป้านี่ก็ใหญ่อีหลี
โอ้เป็นไข่เนาะ
ไป
ป้านี่
ปลานี่วะ
ปลายังกัน
ไปไทย
ปลาอีไทย
ไปไพ่ตรงนั้นน่ะเออ
ไปไทย
ไปไทยเอิ้นต่างกันเนาะกับบ้านเฮาเนาะ
ป้าไปไทยปลานิไฟปลานิน
ปลาเวนไฟ
บ้านเฮาเอิ้นปลา
ปลาบักบานอยู่บ้านเอิ้นนี่
คุยลาม
เอิ้นคือกันบ่
มันคือที่ว่า
อันนี้เอิ้นปลาแก้ง
มันบ่แม่นบ่
มันคือเดี๋ยวตัวนี้เสพก่อน
อืม
ตัวนี้เป็นหนองปลาใหญ่เด้
บ่
บ่คือหนองปลาน้อย
ปลานิลใหญ่เดี๋ยวเราถือนะบัดนึง จะนั่งลงก็ได้มันจังมุมงาม ก็สิย่อปลานิลนี่ ปลาทุกคน
<laughs>
ปลานิลธรรมศาสตร์ปลานิลใหญ่ แล้วว่ามันมีใหญ่กว่านี้อีก
ปลานิลเมืองลองซ่าน
เออใหญ่กว่านี้ตัวนี้น้อย
ปลานิลบ่มีใหญ่
อันนี้ยังหน่อย
แล้ว
ปกติใหญ่กว่านี้แล้วว่ะ
ปลาพันปลาใหญ่ไปเฮ้ย
ว่า ใส่ 5 โล 6 โลก็มีแล้ววะ
เฮาจะซื้อไปอัน ไปเฮ็ดกินมันเนาะมันสิรสชาติเป็นแนวใด
คือสิหวาน
ปลานิลธรรมศาสตร์บ่ได้เลี้ยงเด้อ
ปลานิลใหญ่เนาะปลานิลแม่น้ำ
หาจากแม่น้ำซานเนาะ มื้อนี้เฮามาเมืองลองซานแขวงไชสมบูรณ์
อันนี้มันถือกหม่องบ่อ้ายถือกหม่องหรือถือกเบ็ด เออไปเอาเราไปเอากิโล
เดี๋ยวเฮาสิติดให้เบิ่งว่าจักกิโล
เออ ขี้เต็มมือเฮ้ย
โอ้ตัวนี้ก็บักใหญ่มัน หาเบิ่งเด้อ อันนี้แฮงใหญ่ ปาด
ตัวนี้
บ่คิดว่าแถวเหนือมันสิมีปลาใหญ่ส่ำนี้
ดาบเนาะ
ปลาปากหรือปลาเพียนี่แหละบ้านเฮา
ปลาน้ำแบบน้ำหัวนี่แซ่บกว่าน้ำคลองอีกเด้
ข้อยเห็น อยู่คนอยู่เมืองโขงเพิ่นปลาบักบาน ปลาแนวนี้นะ เพราะว่าข้อยเคยไปรีพีได้เทื่อหนึ่ง
เถื่อหนึ่งสองสามเถื่อเลยเฮ้ย
อย่าฝากเด้อ ฝากเด้อเฮ้ย เป็นหน้าปกให้นะ
ปลาละสามเบิดเลยเฮ้ย
เท่าไหร่ฮะ
เอา ยังมาเท่าไหร่ได้ <laughs> ปลานิลใหญ่จะเคยกินหรอว่าตัวใหญ่จังซี่
เคยแต่บ่ใหญ่ปานนี้
แม่นบ่
แต่ว่าเคยเอาธรรมชาติอยู่แต่ว่ามันน้อยกว่านี้นี่น้อยนึง
ปอดแล้วว่ามีใหญ่กว่านี้อีก
ปลา
ปอ
มีใหญ่กว่านี้อีก
บัดทางเฮาคือบ่เห็นเนาะ
มีแต่ปลาเดี่ยง
พ่อกันก็ได้อะไรของคน
แต่ปลาเลี้ยงปลานิลก็ฮักบ่ใหญ่ปานนี้จักเทื่อ
นี่ปลานิลน้ำลึกปลานิลเลี้ยงมันสิเป็นสีดำๆก็
เอ้า บ่ได้กดเฮ้ยเอามา
อีดีบ่
หรือว่ามันเด้งออก
กดเข้าเบิ่งเบิ่ง ก็กดอยู่ไหน กดอยู่บ่ บ่ได้กดบ่ สิเว้าใหม่คันบ่ทันได้กด เอากดซะ
มันเด้งออกสู้ตัวแต่กด
เอามาเบิ่ง
เรายังไปเอาตาสั่งมา
ปลาทุกคน มาเบิ่งใกล้ๆหน่อยนี่อันนี้คือปลานิลธรรมศาสตร์เนาะบ่ได้เลี้ยงเด้อ หาได้มาจากแม่น้ำซ่าน
ซิงเลย
อยู่ที่เมืองลองซ่านแขวงไชสมบูรณ์พี่น้องมื้อนี้เฮามาเล่น
ซิง
เออพี่ปอแล้ว
ชาวบ้านเพิ่นว่ามีโตใหญ่กว่านี้อีกนี่ยังเป็นโตน้อยเนาะ ปกติแล้วว่า 4-5 โลพุ่นเนาะเป็นใหญ่สุด
อันนี้คือมองมันบ่นี่ เบิ่งจากแบะบาดผ่าบาด
อาจจะแม่นคือ
ปลาเพียนี่เจ้าได้เห็นดิเคยเห็นที่ปลาเพีย
เคยเห็นอยู่แต่ว่ามันมีแต่
ตัวดำๆนะ
แม่นๆเคยเห็นอยู่
อัน
ใหญ่เลยปลาเพียเลย
นี้ถึงหม่องบ่ถึกเบ็ดอ้าย
ฮะ
ถึกเบ็ดหรือถึกหม่อง
เออก็เห็นเลยละ
ถึกมองวะ
เออสม
ถึงมอง
ปากใส่มอง
งแปดนะ
เออ
ตัวนี้เป็นแต่แสบเฮ้ย
อู้ หม่องแปด
มงแปด
ปลาน้อยเราบ่เอาเด้เอาปลาแต่เอาแต่ปลาใหญ่ปลาน้อยเราว่าเราเบื่อแล้วเบิ่ง
<laughs>
บ่คิดแถวนี้ก็มีปลาใหญ่เนาะ บ่คิดว่ามันสิมีแต่เมืองโขงหั่นนะบ่
อุ้ยฝ่ามือหน่อยไปเลย
เออรัด มันโซ่ให้พี่น้องเบิ่งบัด
สำนาอาจจะได้สู้
หน้าสุกยัง
เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
เอาไปหนึ่งปลาบักนาวบ่
ได้ตัว
เห็นอะไรก็ได้
ปลาอยู่ตัว ถ่ายรูปไปนะถ่ายรูปไปนะ
เฮ็ดยำนี่หวานกากาวเด้อเฮ้อ
ถ่ายรูปไปนะ
ตอนนี้ยังถ่ากิโลเนาะ เดี๋ยวอ้ายเพิ่นเอากิโลมา
กินหัวมันใส่กันดิ
สั่งเบิ่งว่าสิได้จักกิโลเนาะ
เดี๋ยวเอามาละ
ใส่มา
ดี อยู่บ้านคนม่วง
มาซิดเบ็ดแล้วบ่ได้ป่าได้เลยซื้อนี่ไปแก้หน้า
สิได้ไม่ได้นะสิต้องติดตอนมันสิได้จักโล เอาไหมให้จะเดาว่ามันจักโล
นี่ป่ะ
แม่น
2 โล
โล2เหลือ8ขีด9ขีดอ่ะ
โอ้
สรุป
เขาว่า2วะ
โล5เลย
เออประมาณโล2
ไอ้แสงเท่าไหร่
โล6
เขาว่า2
เออเอา
โล2นั่น
โอ้โล
โล3
โล3พอดี
เอาลองเบิ่งอันนี้เอาอันนี้เท่าไหร่เอาให้เดาเอา
เดี๋ยวเด้อ
เอาไปเบิดแล้วแม่
ตัวนี้เขาว่ามันสิหนักกว่าตัวนี้เขาว่า2
ฮะ
เขาว่า2
ตัวนี้2 โลแล้วตัวนี้
แม่น
โล8
เขาว่า2ไอ้แสงเท่าไหร่
โล7
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายไก่กัน
2 โลแล้วตัวนั้น
ตาตัวนี้มันหนักไหล
นั่นเป๊ะนะ
โอ้ ซื้อเลขกันถึงเลย
สองเทื่อแล้วเนี่ย เอาแต่อันนี้เหรอ
แมน
อันนี้โลเท่าไหร่เมื่อกี้
โลเท่าไหร่บ้านลืมเลย
โล4
3
โล3โล3
ก็ได้นี่เอานี่
สิ่งอยู่กับนี่
ปลานี่ขี้ลามป่ะ
ปลาคุยลาม
โล4โล4
ขี้ลามตัวเนาะ
แม่นอีไฟนะ
ฮะ
ไฟ
อีไผ่วะอีไทยเนาะ ขี้ลามเอาอยู่ เท่าไหร่ก็นี่โล4
เอา ขึ้น
เท่าไหร่
โลเท่าไหร่ เบื้องอันนี้
โลละ40บ่แล้ววะ
ไปลำมืออยู่เนี่ยน้ำอยู่ นี่ไก่น้ำเนี่ย
โล3ปลาย
ให้รับโล10
คูณว่ามันถึง
เป็นเท่าไหร่
โลนึงก็40บัดนี้อีก4
ไล่
คูณเอาก็ได้
ไล่เนี่ย
58 50
40คูณ
ไล่ในใจก็ได้
ไรในใจอีกเอ้า เท่าไหร่เอาเท่าไหร่เจ้า
50เท่าไหร่56
40สบสี่ดิ
เออโลนึง40
10 13บ่14
โล3
3เหรอ โอแมนวะ
จะกับ40เออคูณ
40คูณให้1 3
52,000
52
ใช่แน่ก็ได้ต้องก่อน
ต่างเลย
50ระยะแล้ววะเอาถุงใส่ให้นี่มีบ่
มีถุงบ่
นี่ตรงนั้นเรา
มา
เติมให้10,000
เพิ่มให้เราเอาอันนี้มาใส่หลักแล้วตัวเข้าใจแล้ว
ตกใจ มาเฮ็ดหยังกินเหรอแสง
เออไปหอดจังว่า
ปลานึ่งมะนาว ปลานึ่งมะนาว
เฮ็ดอันนั้นก็แซ่บได้สุก
เฮ็ดนี่แหละ
เฮ็ดยำ
เฮ็ดยำเนี่ยแหละมันเฮ็ดยำ
ได้
ได้คันเฮ็ดได้นี่เฮ็ดหนึ่งจุ่มสองลาบสามสองก้อย แล้วก็ปลานึ่งมะนาวล่ะ
ไปเอาได้ของกินแรงแล้ว
นี่แหละนี่ดีเนาะ
โล3โล3นิด
โอ้ยแขวเหลือง
ไป
ไปขอบใจเด้อ
เข้าแล้ว
ก็บอกว่า บ่
พระเจ้าได้เด้อ
พระเจ้าไป
สมัยแล้วอ่ะก็สิจมเรื่องไอ้คำสี
ๆอิ่มแล้วบ่
จมก่อนไอ้คำสีอยู่
อิ่มแล้ว
กินนะกินนะเนี่ย
ของแก้มเด้อบ่แม่นข้าวแรงเด้อ
ของแก้มก็ได้
ของแก้มเด้อฮะ
มันแดงกูจังว่า
กลับมาแล้วพี่น้องได้ปลามาเฮ็ด
อันนี้ตัวใหม่วะนี่มืออื่นไว้ในมืออื่นพี่
บ่
ว่า
ไปซื้อปลาเด้ ได้ซื้อปลามากะสิคั่วไว้เนาะบ่ได้เฮ็ดกินซ้ำแม่นบ่
ครัวอยู่มื้อนี้นี่มื้ออื่นจึงเฮ็ดมื้อว่ามีอาหารหลายแล้วมื้อนี้
แม่น มื้อนี้ได้
นี่แหละอาหารบ่หลายญาติกันเฮ็ด
มื้อนี้ได้เมนูของ เออูเนาะเออูเราเฮ็ดเมนูสุผักก็เลย อันนี้ไว้ บ่ได้เฮ็ดกินซ้ำพี่น้อง
ซอเก็ตไว้
เฮ็ดซอเกตไว้มื้ออื่น
เน่าเนาะ โต๊ะว่าไงซอเก็ตตึกได้ก็บ่ได้
ถ่ายคลิปก่อน เอานี้บ่ เอาอันนี้บ่
เอออ่ะ
กินซุปผักแล้ว
เอาใส่นี่นะ
เออนี่แหละ
ตัวใหญ่
มือมีแขกมาเพิ่นเฮ็ดสุผักบ่แซ่บจ้า
โอ้ เฮ็ดสุผักไว้แล้วทั้งนี้
โอ้ไดิกินนะเด้อ
นี่แหละเออเฮ็ดสุผักก็เลยปลาเนี่ยเอาไว้เฮ็ดกินมื้ออื่นเนาะ เมนูเช้ามื้ออื่น
มาดีเลยบ่มีมันเลย
ฮะ
ถ้าเบิ่งไกลๆบ่มีมันเลย
เป็นปลาธรรมศาสตร์เด้ ให้น้องรัด ให้น้องรัดสะแล้วก็เอาขี้เอาหยังออกไว้เนาะใส่ตู้ไว้
อ้อยอยู่บ่
ใส่ตู้ไว้ก็ มื้ออื่นจังเฮ็ดกินเนาะเพราะว่ามื้อนี้ของกินหลายเลย อยากกินซุปผักพี่น้อง
เฮาอยู่ซิโตเล็กสิได้กินอยู่3มื้อ
กินนะพี่น้องเอ้ย
มันตัวใหญ่แฮง
บอกเลยว่าสิไปลองสร้าง
แล้วว่าอันคันมันตัวน้อยเขาก็ขายดูราคาลง
อยากมากจะโดน
ทั้งเนี้ยทั้งอันนั้นเนาะ
ทั้งธรรมศาสตร์ทั้งขายถูก
แม่นโล40พี่น้อง ปกติเขาขายโล30 35
แม่นขายอยู่
ถือว่าถูกเด้พี่น้อง
ขี้มันก็บ่ปานใด
บ่มีไข่บ่ บ่มีไข่เนาะ
มีแต่ขี้ <laughs> มีแต่ขี้บ่มีไข่ อ่ะ เฮ็ดไว้มื้อนี้ มื้ออื่นจั่งเฮ็ดกินเนาะมื้อนี้ มื้อนี้กิน
แต่ตัวปลาอีไทย
เออ ทิ่มไปหั่นก็ได้ เออ ทิ่มไปหั่นก็ได้
อ๋อบ่ เจ้าสิกินอ้อบ่
เออ ไปได้แซ่บไปได้ธรรมชาติ
บ่
มันบ่มีอันนั้น
อ๋อ ตัวนี้มันบ่มีน้ำมัน บ่มีอันเด้อ
ปลาธรรมชาตินั่นนี่แหละ มันบ่ค่อยมีมันมีหยัง
อยู่ตับมันนะ
สะใส่ตู้ไว้พี่น้อง มื้อนี้ได้ของกินแล้ว กิน
ปลาออกกำลังกาย
อาหารพื้นบ้าน กินซุปผัก ว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ ซุปผักทางเหนือเนาะ ตองซานพี่น้อง
เฮ้ย จะเบิ่งนี่
เออ ก็ปลาใหญ่ปานนี้เนาะ
บ่ คันปกติหั่น เออ คือว่าได้เนาะ ปลาแดงกับปลาธรรมชาติเนาะ เฮาก็สิล้างไว้พี่น้อง เดี๋ยวต่อ คอยต่อคลิปอื่น ตอนนี้คั่วไว้
คั่วไว้ โอเค มื้ออื่นจะพ้อกันเมนูปลาเฮา
ว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยัง
มื้อนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้อง มื้อนี้ขอพักเนื้อพักตัวเด้อ
จัดไป ไปเจอมื้ออื่นจักสิไปไสเนาะ
มื้ออื่น
คิดไว้หลายแนวอยู่ตอนนี้
แม่น มื้ออื่นมีหลายอย่างอยู่ จั่งฝากไปติดตามเนาะ ป๊าดโธ่
ได้แล้วบ่
กินไข่ลูก
บ๊ายบายติ
บ๊ายบายพี่น้อง อำลาพาจาก ฝากติดตามแหน่พี่น้อง ทีมงานเฮา
ฝากติดตามเด้อ
มาติดตามบ่าวสุกกันเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามช่องตัวเยยสองล้อพาเลาะเด้อ
บ่าวสุกอินดี้เด้อ
ขอบใจหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บ๊ายบาย